สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ คุณแม่จ๋ามาพบกับน้องพังพนารายนะคะ คุณแม่จ๋า วันนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ พนารายก็จะเข้าที่นอนเลยค่ะ คุณแม่จ๋า ก็ฝากน้องพังพนารายด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ ให้กับน้องด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ค่ำแล้วนะคะ กินนะคะ กินต้นสับปะรดนะคะ คุณแม่จ๋า นั่นก็เป็นแม่ไข่มุกนะคะสองแม่ลูกนะคะ คุณแม่จ๋า ค่ำแล้วก็รีบกินนะคะ กลัวจะไม่กินนะรีบกินแล้วจะได้นอนนะคะ คุณแม่จ๋าหญ้าให้เอาต้นสับปะรดให้ก็รีบกินนะเตียนเลยค่ะ คุณแม่จ๋า สาวน้อยกินจุตอนกลางวันจะไม่ยอมกินหญ้าค่ะ คุณแม่ จะรอกินตั้งแต่ผลไม้ค่ะ ที่ยายไล่นะคะ โอเล่นดินแล้วค่ะ แม่ไข่มุกก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะก็ผูกไว้ใกล้ๆกันกันนะคะ คุณแม่จ๋านอนใกล้ๆกันเลยค่ะ คุณแม่จ๋า ตอนกลางคืนอากาศเย็นนะคะ คุณแม่จ๋าไม่ได้อาบน้ำสองวันอากาศหนาวค่ะ วันนี้อาบน้ำซะตัวดำปี้เลยค่ะ คุณแม่จ๋าสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากน้องด้วยนะคะ ฝากน้องพรรณรายกับแม่ไข่มุกสองเชือกแม่ลูกนะคะพรรณรายก็ได้สามปีสามเดือนเลยค่ะ คุณแม่จ๋าน้องจะเป็น ช้างที่เชือกไม่ค่อยจะนิ่งค่ะ น้องจะเดินทั้งวันค่ะ คุณแม่จ๋า เดินได้ทั้งวันนะคะ เดินไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะ คุณแม่จ๋า ทั้งเดินทั้งกินนะคะ กินไม่ขาดมือไม่ขาดปากนะคะ กินได้ทั้งวันนะคะ คุณแม่จ๋า ปากไม่หยุดมือไม่หยุดปากเลยค่ะสวัสดีนะคะ อุ้ยอุ้ยไหน ไหนจ้าคนสวย คนสวยคนสวย คนสวย ค่ำแล้วรีบกินนะลูกเด้อจะได้เข้าที่นอนแล้วนะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นสับปะรดของน้องค่ะ ตาแรงก็จะเป็นใบแห้งครึ่งนะคะ คุณแม่จ้า แห้งครึ่งนะคะ จะเอาหญ้าให้น้อง ค่ะโยนทีเยอะไม่ได้ค่ะเหยียบค่ะทิ้งหมดค่ะ คุณแม่จ้า กินทีละหัวสองหัวโยนให้ทีละหัวสองหัวนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องค่ะ ค่ะมารีบกินค่ะฉลาดมากค่ะแม่จ๋าเอาตีนเหยียบแล้วก็เอามือดึงนะคะ สาวน้อยของเรานะคะ สาวน้อยร้อยไม้นะคะ ตุ้ยนุ้ยของเรานะคะ คุณแม่จ๋า อ่ะรีบกินลูกรีบกินจ้าจะค่ำแล้วนะคะ กินแล้วจะได้เข้าที่นอนโอ้ย ฉลาดมากเลยค่ะคุณแม่จ้า เอาตีนเหยียบไว้แล้วค่ะเอามือดึงกินนะคะ เด็กเอ้ยเด็กน้อยฉลาดมากๆเลยนะคะ เก่งมากเลยพรรณราย คันคันใช่ไหมคันขา ฟันเต็มปากแล้วคุณแม่ค่ะ ฟันเต็มปากน้องแล้ว น้องกินได้ทุกอย่างค่ะ หญ้านะคะหญ้าก็กินได้นะคะ ต้นกล้วยก็กินได้แล้วนะคะกินได้ทุกอย่างค่ะ ค่ะน้องชอบกินทุกอย่างค่ะคุณแม่ ตัวเอ ตัวเอลูกเอ้ยสาวน้อยผมแดง อ่าก็ฝากคุณแม่ด้วยเด้อคุณแม่จ้า ฝากเยี่ยมชมช่องน้องพังพรรณรายของเราด้วยนะคะช่องเล็กๆนะคะสองตายายก็อาเลี้ยงน้องตกงานมาก็สามปีกว่าอยากรวบสี่ปีแล้วตั้งแต่พรรณรายเกิดเนาะแม่เนาะค่ะ ตั้งแต่พรรณรายเกิดก็มีโควิดมาเลยนะคะน้องพรรณรายลืมตามาอาดูโลกก็เจอกับโควิดค่ะคุณแม่ค่ะ มาเจอกับโรคร้ายเลยค่ะ ค่ะ นึกว่าน้องจะ <laughs> เลี้ยงน้องจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะคุณแม่จาก็มีคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านหลายๆท่านนะคะท่านก็เมตตาช่วยเลี้ยงน้องพังพรรณรายนะคะ ช่วยสนับสนุนยายนะคะ เลี้ยงพรรณรายได้นะคะจะโตแล้วจะโตเป็นสาวแล้วค่ะคุณแม่จาก็ฝากด้วยนะคะคุณแม่จา ฝากน้องพังพรรณรายแม่ไข่มุกนะคะสองแม่ลูกนะคะ ช่วยเลี้ยงน้องพรรณรายให้โตเป็นสาวด้วยนะคะคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ น้องพังพรรณรายให้กับน้องด้วยนะคะค่ะ ทางน้องก็เป็นคุณแม่นะคะคุณแม่ก็สงบเสงี่ยมมากเลยค่ะคุณแม่นะคะ เป็นเชือกที่นิ่งนะคะแล้วก็กินเรียบร้อยนะคะไม่เหมือนน้องพรรณรายนะคะน้องพรรณรายก็จะบุมบามนะคะคุณแม่จ๋าก็เหมือน ก็เด็กเนาะแม่เนาะค่ะเขายังไม่นิ่งค่ะแม่ไข่มุกโตแล้วนะคะ ค่ะก็นิ่งนะคะพรรณรายยังไม่นิ่งค่ะคุณแม่จ๋า ค่ะ ฉลาดมากเลยค่ะคุณแม่จ๋าเด็กน้อยของเรา ตุ้ยนุ้ยของเราฉลาดมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าก็ฝากตุ้ยนุ้ยพรรณรายด้วยนะคะ ค่ะสาวน้อยร้อยไหมของเรานะคะคุณแม่จ๋า ตุเอตุเอ แสบบ่โอ้ย เขียวธรรมดีแท้ลูก กินดังกลมๆเลย รีบกินลูกรีบกินเก็บอะไรโอ้จะเล่นดิน พ่นดินใช่ไหมหรือเอาอะไรอะอะไรเล่นดิน เล่นตามภาษานะคะคุณแม่จ๋าอยู่ในใบน่ารักน่าเอ็นดูนะคะคุณแม่จ๋า ค่ะ ค่ะคุณแม่จ๋าก็คลิปวันนี้นะคะก็จะฝากฝาก <laughs> จะฝาก จะฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อคุณแม่เด้อค่ะวันหน้าก็ติดตามนะคะติดตามน้องพันนาราย แม่ไข่มุกอันนี้เป็นแม่ไข่มุก จะเอแม่ไข่มุก ค่ะ คลิปวันนี้ก็ลงไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนเด้อคุณแม่จ๋าวันหน้าก็ติดตามนะคะสองเชือกแม่ลูกได้นะคะกราบสวัสดีจ้า